สวัสดีครับพวกเราวง
สวัสดีค่ะ Bear
แบ
Bear Knuckle
นา
Knuckle
ผมกับเจน
ค่ะ
ทำงานเป็นเบื้องหลังมาก่อนเป็นคนเขียนเพลงแล้วก็อยู่กับพี่ก๊อฟนี่แหละครับ ถ้าก่อนเข้าวงการเลยผมเคยเอ่อเป็นดีเจครับดีเจทับแคสแผ่นเปิดเพลงใช่แล้วก็ค่อยมาแรปใช่ครับ
แต่ของหนูก็คือเอ่อตอนนั้นก็เป็นนักศึกษาค่ะ แล้วก็มีเล่นละครบ้างใช่
อืม
extra แล้วก็ cast โฆษณาอะไรอย่างงี้ด้วย เหมือนเราเรารักหน้าจอเนาะแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าแบบเราจะมาเป็นอะไรในหน้าจอ แต่เรารู้สึกว่าการที่เราเป็นศิลปินเป็นเป็นคนที่ได้ทำเพลงให้คนฟังอ่ะมันเราสามารถเป็นตัวเองได้ด้วย แล้วเราก็สามารถเป็นคนคนนั้นให้กับเด็กๆรุ่นหลังได้ด้วยอะค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าตอนเด็กๆอะค่ะเราไม่มีเอ่อ แอล จี บี ที คิว artist ในในตลาดที่ที่เข้าถึงเด็กโดยที่เขาไม่ต้องถูก categorize หรือว่าถูกจัดหมวดหมู่ว่าเขาเป็น แอล จี บี ที คิว artist อยากให้เขาแบบถูกจัดว่าเขาเป็น artist คนหนึ่งศิลปินคนหนึ่ง ซึ่งวันนี้เรากำลังพยายามแบบทำลายกำแพงทุกอย่าง ว่าให้ไม่มีเพศแล้ว เพราะว่าอย่างเพลงที่เราทำกันเนี่ย มันก็ไม่มีเพศเลย เป็นแบบผลงานเพลงเพลงหนึ่งเป็นผลงานของศิลปินศิลปินคนหนึ่งเท่านั้นเองใช่ค่ะ
หนูทำหลายอย่างมามากกว่าที่จะมาแบบเป็นอันนี้ค่ะ ก็คือเหมือนหนูเริ่มต้นมาจากการร้องลูกทุ่งค่ะ ก็คือแบบประกวดร้องเพลงลูกทุ่งตั้งแต่แบบแปดขวบเลยค่ะ ก็แบบตอนนั้นก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นศิลปินมาตั้งแต่ตอนนั้นมาเรื่อยๆเลยจนได้มีโอกาสมาประกวด The Rapper นี่แหละค่ะที่แบบทำให้เราแบบเป็นที่รู้จักก็คือมามาเป็นแรปเปอร์แล้วหลังจากนั้นหนูก็มีการทำงานแบบเบื้องหลังการเขียนเพลงหรือว่าโปรดิวเซอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือสองคนนี้แบบอยากได้ member เพิ่มนะคะ เขาก็เลยเปิด audition เป็น แอล จี บี ที คิว audition แล้วหนูก็เป็นคนชนะรายการนั้นเข้ามา แล้วหนูก็รู้สึกว่าการที่หนูเปิดรับตัวเองวันนั้น แล้วก็การที่คณะกรรมการและเพื่อนๆเปิดรับหนูในวันนั้นมันทำให้วันนี้มันแบบเป็นล็อกที่ลงตัวมากๆสำหรับ Bear Knuckle อะค่ะ
จริงๆแล้วผมว่า มันมันเป็นเหมือน first impression เลยครับแบบตอนตอนแรกเรารู้สึกว่าเรากำลังขาดจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งอยู่ในในในภาพเราอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็มาเป็นจิ๊กซอว์ตัวนั้นในวันนั้นให้เห็นเลยว่าแบบว่าเออเราอยากเราอยากได้จิ๊กซอว์ตัวเนี้ยอืมประมาณนี้
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเอ่อสามคนนี้ก็เป็นสีสีที่ต่างกันนะครับ แต่ว่าพอมันก็รวมๆกันแล้วเราก็เปรียบเสมือนคล้ายๆสีรุ้งที่แบบว่ามารวมหลายๆสีรวมๆกันอะไรประมาณนี้ครับบุคลิกของผมอ่ะอย่างของผมก็จะเป็นสีประเภทแบบ เอ่อชมพูฟ้าเอ่อน้ำเงินอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับแดงๆหรืออะไรก็ได้
อืม
ใช่จริงๆก็เป็น feel นั้นมากกว่า
ใช่ถ้าถ้าเป็นสีหนูเนาะหนูว่าหนูแบบชมพูแป่นเลยอะคือสีชมพูมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องน่ารักอะ
อืม ใช่ใช่ใช่
สีชมพูมันแบบมันเป็นสีของความรักเนาะมันทั้งเซ็กซี่ทั้ง
อืมอืม
ทั้งน่ารักได้ด้วยทั้งทั้งสองอย่างแล้วก็มีความตลกสนุกสนานในนั้นได้ด้วยซึ่งซึ่งมันก็เป็นตัวหนูใช่ค่ะ
แล้วว่าสีชมพูก็แอบดูอันตรายนะ
โอ
อันตรายอะโอ้
ฉันเป็นคนได้เนี่ย
อืมเออมันดูเออมันดู
อันตรายอย่ามาเล่นกับไฟ
ไม่รู้เนี่ยมันชวนให้หลงใหลถูกไหมล่ะ
เอ้ย
เออใช่
เออผมว่าอะไรที่มันทำให้หลงใหลมันดูอันตราย
ของหนูก็น่าจะเป็นสีสีขาวดำค่ะแบบเป็นสีขาวคือจะอาจจะมีความบริสุทธิ์มีความแบบซื่อๆค่ะแล้วสีดำก็อาจจะเป็นมีความแบบแข็งแกร่งมีความทนทานมีความคูลมีความเป็นตัวเองสูงค่ะ
ใช่
สงบค่ะ
เห็นด้วยค่ะ
จริงๆก็ตอนแรกไม่ได้คิดว่าเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าพอพอรวมกันได้สักพักหนึ่งก็ใช่ครับมันก็คือจุดเด่นครับ ในวันแรกที่เริ่มทำนะครับเอ่อยังไม่ได้มองถึงตรงนั้นหรอกครับเพราะว่าเหมือนแบบว่าเราก็อยากจะทำเอาพูดสั้นๆง่ายๆเหมือนแบบอยากได้เพลงสนุกเพลงหนึ่งที่แบบว่าเป็นเพลงของวงเราเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอผลลัพธ์มันออกมาเป็นแบบนั้นปุ๊บมันเลยทำให้เรา
ใช่ ใช่ค่ะ
กล้าที่จะมองกว้างขึ้น
ทั่วโลกเตรียมตัว
อืมปีหน้านี่
รับแรงกระแทก
ผมเองอะผมมองไปถึง Southeast Asia นะคือคือเรารู้สึกว่าในฝั่งทางฝั่งเอเชียมันไม่ได้มีแนวเพลงที่เป็นฮิปฮอป dance เกิดมาแล้วมันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าอยากจะทำให้มันแข็งแรงแล้วกลายเป็น main ของของของทวีปนี้ไปเพราะว่ามันเป็นการเหมือนเหมือนเหมือนซื้อหวยเหมือนกันนะครับว่าเราเราเอ่อเราซื้อสู่สำเร็จจากเพลงนะครับเอ่อคือถ้าเพลงไหนมันประสบความสำเร็จแล้วมันตอบรับมาได้ดีผลตอบรับได้ดีปุ๊บมันก็กลับกลายเป็นว่าเรา success ไปด้วยในในตรงนั้นนะฮะอะไรอย่างเงี้ยครับ
วงเราเป็นวงปาร์ตี้อยู่แล้วแล้วเขาทุกคนจะเป็น feel แบบว่ารออยู่แล้วอยากกลับมาเต้นแล้วเอออยากกลับมา dance แล้วคิดถึงวงนี้จังเออแบบได้กลับมาเต้นอีกแล้วจะเป็นในในเชิงนี้มากกว่าค่ะ
อืม ดีใจอะครับที่ที่ที่อ่าคนที่เขาเคยฟังด้วยแล้วติดตามวงมาจากเพลงดองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอเขามาได้ฟังเขาก็
ใช่ ใช่
เขาก็ชอบแล้วเขาชื่นชอบในผลงานแล้วเขาก็อยากสนับสนุนอันเนี้ยชอบชอบมากมากผิดต่างจากอ่าคอมเมนต์ก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ
ใช่ อ๋อใช่พอตอนดองอ่ะมีคอมเมนต์แบบว่าเออแรปอะไร
เพลงอะไรวะแล้วอะไร
หรือว่าแบบเออไม่ชอบท่อนแบบของพี่สาวสองเลยไม่ชอบท่อนของผู้ชายเลยไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้แบบนี้ มันมีมันมีแบบนี้นะแต่ว่าพอผ่านจากเพลงนั้นมาปุ๊บก็ไม่มีนะครับมันเป็นการที่จะต้องทำความเข้าใจซึ่งกันและกันครับเหมือนแบบว่าเราเราทำสิ่งที่เราจะต้องนำเสนอปุ๊บแล้วเราก็ต้องพร้อมให้คนที่เขา
ใช่ ใช่ ไม่เข้าใจ
ใช่ให้เข้าใจด้วยใช่ประมาณนั้นเลย
อืม มันก็เป็น feel เหมือนว่าแบบเราอยากทำเราทำข้าวไข่เจียวแล้วเขาอยากกินกะเพราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เออมันเป็น feel นั้นมากกว่าไม่ใช่ว่าเขาเขาไม่อยากกินอาหารแต่ว่ามันมันอาจจะไม่ไม่ไม่ถูกกันแต่ว่า ให้เวลาเขาสักพักแล้วเขาก็กลับมาเข้าใจเรา
ฝากผลงานล่าสุดด้วยนะครับ เป็นซิงเกิลใหม่ของพวกเราเองนะครับ จากค่าย High Cloud นะครับ ชื่อเพลงว่า
ยา
อย่าจับ
ยาจะ
จะ
นะคะ
ครับ